ลองจินตนาการว่ามีธนาคารแห่งหนึ่ง เข้าบัญชีให้คุณทุกเช้า เป็นเงิน 86,400 บาท ไม่มีการยกยอดคงเหลือไปวันรุ่งขึ้น ทุกตอนเย็นจะลบยอดคงเหลือทั้งหมด ที่คุณไม่ได้ใช้ระหว่างวัน คุณจะทำอย่างไร แน่นอนที่สุด คุณต้องถอนมาใช้ทุกบาททุกสตางค์ใช่หรือไม่ เราทุกคนมีธนาคารอย่างนั้นเหมือนกัน ธนาคารแห่งนี้ชื่อว่า เวลา มันเข้าบัญชีให้คุณ 86,400 วินาที ทุกคืนมันจะถูกล้างบัญชี ถือว่าขาดทุนตามจำนวนที่คุณพลาดโอกาสที่จะลงทุนในสิ่งดีๆ มันไม่สะสมยอดคงเหลือ ไม่ให้เบิกเกินบัญชี ในแต่ละวันจะเปิดบัญชีใหม่ให้คุณ ทุกค่ำคืนจะลบยอดคงเหลือของวันทั้งวันออกหมด ถ้าคุณเสียโอกาสที่จะใช้ประโยชน์ในระหว่างวัน ผลขาดทุนเป็นของคุณ ไม่สามารถถอยหลังกลับไปได้ ไม่มีการถอนของวันพรุ่งนี้มาใช้ได้ นาฬิกากำลังเดิน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด จึงรู้ถึงคุณค่าของเวลา1 ปี ให้ไปถามนักเรียนที่สอบตกซ้ำชั้น จึงรู้ถึงคุณค่าของเวลา1 เดือน ให้ไปถามคุณแม่ที่คลอดลูกก่อนกำหนด จึงรู้ถึงคุณค่าของเวลา1 สัปดาห์ ให้ไปถามนักเขียนหนังสือพิมพ์รายสัปดาห์ จึงรู้คุณค่าของเวลา1 ชั่วโมง ให้ไปถามคนรักที่กำลังรอคอยตามนัดหมาย จึงรู้คุณค่าของเวลา1 นาที ให้ไปถามคนที่เพิ่งพลาดขบวนรถไฟ จึงรู้ถึงคุณค่าของเวลา1 วินาที ให้ไปถามคนที่เพิ่งรอดหวุดหวิดจากอุบัติเหตุ จึงรู้ถึงคุณค่าของเวลาเสี้ยววินาที ให้ไปถามคนที่เพิ่งชนะได้รางวัลเหรียญทองโอลิมปิก ทำทุกขณะที่คุณมีให้มีคุณค่า วันนี้เป็นของขวัญ ในภาษาอังกฤษเราจึงเรียกวันนี้ว่า present.